สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiw SST ครับผมและนี่คือรายการบ่นทำไม รายการบ่นทำไม EP นี้นะครับผมเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะครับผมแนะนำว่าให้ไปดูได้นะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการรีวิวเอกฟิล์มนะครับผมรีวิวแบบเด็กฟิล์มศิลปากรเรียนเองนะครับผม ปรบมือครับปรบมือ <laughs> ก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับผมอยากรบกวนทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมได้ทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับก็นานๆทีลงคลิปทีทุกคนจะยังติดตามผมอยู่ไหมนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคและถ้าทุกคนกดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันเลยครับอ่ะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลักสูตรที่พี่เรียนเนี่ยมันเป็นหลักสูตรเก่านะครับซึ่งถ้าน้องๆขึ้นมาเรียนต่อจากปีพี่เนี่ยมันจะเป็นหลักสูตรใหม่ซึ่งมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับผมแล้วก็ลดบางวิชาลงไปนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มบางวิชาเข้ามาหรือไม่ก็จะมีการปรับชื่อวิชาและโครงสร้างการสอนของอาจารย์นะครับผมแต่หลักๆแล้วอ่ะมันก็จะทำให้น้องๆอ่ะสามารถเข้าใจภาพยนตร์ในมิติต่างๆได้นะครับผมวิชาที่เปิดใหม่นะครับผมเดี๋ยวพี่ขออุบไว้ก่อนละกันเอาไว้แบบท้ายคลิปเดี๋ยวพี่มาบอกว่ามันคือวิชาอะไรที่เขาเพิ่มเข้ามาอ่ะคนที่อยากเข้ามาเรียนเอกนี้นะครับบอกเลยว่า เตรียมตัวนอนกันมาเยอะๆนะครับผมเพราะว่าเรียนเอกเนี้ยไม่ได้นอนมีอยู่จริงครับ <laughs> ก็คือแบบคือพี่ก็ไม่ค่อยได้นอนเวลาแบบต้องทำงานออกกองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีช่วงได้นอนแต่ว่าก็ได้นอนน้อยนะบางทีก็นอนชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับผมเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะนะครับใครที่ไม่มีความรู้ด้านฟิล์มก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเข้ามาเรียนเอกนี้แล้วเรียนไม่ได้กังวลว่าแบบเราจะไม่สามารถเรียนได้หรือเปล่านะครับผมบอกไว้เลยว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตัวพี่เองพี่ไม่ได้มีความรู้แม้แต่คำศัพท์ง่ายๆของฟิล์มมุมกล้องต่างๆพี่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าพอเข้ามาเรียนพี่ก็รู้มากขึ้นแล้วก็ได้พัฒนามากขึ้นก็เข้าใจเรื่องการทำหนังมากขึ้นนะครับจากที่ไม่รู้อะไรเลยก็เป็นคนที่รู้แล้วนะครับแต่ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละวิชาที่เราจะได้เรียนกันนะครับผมปี2เทอม1นะครับก็จะเรียนวิชาแรกนะครับวิชาเป็นวิชาบังคับนะครับผมชื่อวิชาว่าทฤษฎีภาพยนตร์ครับคือมันจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการของภาพยนตร์นะครับผมตั้งแต่ยุคแรกจนมาถึงปัจจุบัน รวมไปถึงการดูหนังที่เราไม่ได้สังเกตแค่องค์ประกอบแค่ตัวละครแต่เราต้องสังเกตถึงแบบองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในฉากอะไรเงี้ยบางองค์ประกอบมันมีความหมายที่เขาใส่ลงไปนะครับผมอาจารย์เขาก็จะสอนให้เราดูพวกนี้เยอะๆนะครับแล้วก็จะมีการดูหนังในคลาสเรียนนะครับผมก็ปกติของเด็กเรียนฟิล์มที่ต้องดูหนังอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันทำให้เรารู้ถึงแบบ symbol ต่างๆ motif ต่างๆที่ ในหนังเขาใส่ลงไปนะครับต่อไปนะครับก็คือวิชาภาษาอังกฤษครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับเป็นวิชาพื้นฐานอยู่แล้วเนาะก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมมันเป็นวิชาพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนอยู่แล้วไม่ว่าแบบคณะไหนเอกไหนนะครับผม ก็ภาษาอังกฤษก็แนะนำว่าตั้งใจเรียนนะครับผมใครที่เรียนเก่งแล้วก็มาสอนพี่ได้นะครับ <laughs> พอดีโง่อิงมาก <laughs> อ่ะโอเคไปวิชาต่อไปนะครับผมก็คือวิชา วิเคราะห์ผู้รับสารนะครับวิชาวิเคราะห์ผู้รับสารอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าคณะเรามันคือคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนาะสาขานิเทศศาสตร์นิเทศศาสตร์ก็เกี่ยวกับการสื่อสารแล้วก็เอกก็คือเอกฟิล์มนะครับผมแล้วฟิล์มเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสื่อ media หนึ่งที่เราจะต้องสื่อสารกับผู้คนนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้การวิเคราะห์ผู้รับสารว่าผู้รับสารของเราเนี่ยเป็นใครเขาอายุเท่าไหร่เป็น gen อะไรกลุ่มคนเป็นแบบไหนสังคมเป็นแบบไหนก็จะทำให้การที่เราสื่อสารผลงานของเราออกไปเนี่ยตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกนี้โดยเฉพาะนะครับผมเพื่อให้เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนั่นเองครับวิชาต่อไปนะครับผมก็คือหลักการทางความคิดสร้างสรรค์ครับวิชานี้บอกเลยว่าสนุกวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการคิดพล็อตการดีไซน์พล็อตหนังของเรานะครับการคิดเรื่องที่เราจะเล่านะครับผมอาจารย์เขาก็สอนไม่ได้เครียดนะครับเขาสอนชิลมากคือแบบงานแต่ละงานมันก็จะมีงานในคลาสแต่ละคลาสนะครับผมมันก็จะมีงานเป็นงานกลุ่มนะครับผมให้มาร่วมกันคิดมาร่วมกันสร้างสรรค์พล็อตของเรานะครับผม แล้วก็จะทำให้พล็อตของเราเนี่ยมันไม่น่าเบื่อแต่มันก็ไม่ได้แปลกจนทำให้คนดูเหวอรวมไปถึงการคิดงานการสร้างสรรค์งานต่างๆการที่เราต้องคิดงานกี่ชั้นคิดงานเริ่มแรกเราควรจะคิดอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนต่างๆนะครับผมก็อาจารย์เขาก็จะสอนพวกเรานะครับวิชานี้สนุกนะครับแอบหลับไปบ้างก็มี <laughs> อ่ะต่อมานะครับผมก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจพื้นฐานนะครับผมวิชานี้หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเรียนนิเทศศาสตร์จะต้องเรียนเศรษฐศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็เป็นคำถามที่ผมก็ถามตัวเองอยู่แล้วก็ถามเพื่อนๆอยู่ว่า ทำไมเราจะต้องเรียนนะครับผมแต่เท่าที่ผมวิเคราะห์ที่เราจะต้องเรียนอ่ะเพราะว่าการทำงานภาพยนตร์พวกนี้คือมันก็ควรที่จะศึกษาเรื่องของการตลาดด้วยนะครับผมการเรียนเศรษฐศาสตร์หรือสถิติเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบเข้าใจตลาดเชิงธุรกิจมากขึ้นนะครับผมถ้ามองในมุมเนี้ยพี่ก็ว่ามันโอเคนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวพี่ก็เป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการตลาดเรื่องของการเงินอะไรพวกนี้ก็คือแบบมันก็สนุกดีแต่ถามว่าเก่งไหมตอบเลยครับว่าพี่เป็นคนที่ไม่เก่ง <laughs> พี่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เลยวิชาเนี้ยมันก็จะสอนให้เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ตลาดหุ้นวิเคราะห์ตลาดหุ้นของแบบ แต่ละหุ้นของแต่ละบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับผมรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลมีสูตรการคำนวณของ Excel อะไรเงี้ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับผม วิชานี้ก็เปิดใจดูครับมันยากแหละมันยากมากๆด้วยแต่ว่าก็ลองเปิดใจดูมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับผมก็หมดและสำหรับวิชาภาคบังคับนะครับวิชาภาคบังคับนี่ก็คือน้องๆเข้ามายังไงก็ต้องเรียนนะครับผมส่วนวิชาต่อมาที่พี่จะพูดอ่ะมันจะเป็นอยู่ใน part ของวิชาเลือกเอกนะครับผมวิชาเลือกเอกมันคือวิชาที่เราสามารถเลือกเรียนได้อย่างน้อย2ตัวนะครับผมต่อเทอมนะครับวิชาเลือกเอกนะครับวิชาแรกที่เทอมนี้เขาจะเปิดนะครับผมก็คือ วิชาการผลิตภาพยนตร์สั้นครับผม แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแบบหลักสูตรที่เปลี่ยนใหม่เขาได้ตัดวิชานี้ออกไปแล้วนะครับผมวิชานี้จะไม่ได้เปิดสอนใน เทอมหน้าแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังแล้วก็ความรู้ต่างๆที่พี่เรียนรู้มาจากวิชานี้คือน้องๆไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะไม่ได้เรียนนะครับผมเหมือนอาจารย์เขาก็จะต้องปรับโครงสร้างเอาไปสอนในวิชาอื่นนะครับผมน้องๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาที่สำคัญแน่นอนนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงว่าเปลี่ยนหลักสูตรเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับไม่เสียเปรียบแน่นอนฮะ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกันในฐานะที่เรียนวิชานี้มาเนาะแล้วมันเป็นวิชาที่พี่ชอบมากๆด้วยนะครับผมในการเรียนของเทอมนี้เลยนะครับผมวิชานี้เขาก็จะสอนให้เราเรียนเกี่ยวกับการทำภาพยนตร์เลยนะครับผมขั้นตอนการตั้งแต่เตรียมตัวการทำเอกสารต่างๆการทำ storyboard การวางช็อตต่างๆนะครับผมไปจนถึงการถ่ายทำแล้วก็การตัดต่อนะครับผมก็คือได้เรียนทั้งหมดนะครับซึ่งมันสนุกมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่แทบไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เลยความรู้ภาพยนตร์เป็นศูนย์แต่ว่าพอได้มาเรียนวิชานี้เราได้เข้าใจกระบวนการทำภาพยนตร์มากขึ้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆวิชานี้นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมก็คือวิชาศิลปะการเล่าเรื่องนะครับผมวิชานี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่โคตรสำคัญเลยนะครับผมพี่คิดว่ามันสำคัญมากๆเพราะว่าวิชาเนี้ยมันคือ storytelling มันสามารถเอาไปใช้ในการทำสื่อต่างๆได้ด้วยนะครับผมถ้าเรามีความเข้าใจนะครับวิชานี้เขาก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของการวางโครงเรื่องต่างๆของหนังนะครับ ซึ่งแบบวิชานี้ก็จำเป็นที่จะต้องดูหนังมาค่อนข้างเยอะอาจารย์เขาก็จะสั่งให้เราไปดูหนังนอกเวลามานะครับแล้วก็เอาหนังที่เขาสั่งให้เราไปดูเนี่ยมาสอนในคลาสนะครับผมเพราะว่ามันเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างเนาะถ้าเราไปดูอ่ะแล้วเราเอามาเรียนอ่ะมันจะสามารถทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นอาจารย์เขาเน้นในเรื่องของการดูหนังมากๆเพราะฉะนั้นถ้าลงเรียนวิชานี้ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับผมไปดูหนังที่อาจารย์เขาแนะนำนะครับอย่าไม่ดูหนังแล้วไปเรียนบางทีการที่เราไม่ดูหนังแล้วไปเรียนอ่ะมันอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจเนื้อหาได้นะครับวิชานี้ก็สนุกนะครับผมและวิชาต่อมานะครับเป็นวิชาสุดท้ายของเทอมนี้ละเป็นวิชาการบันทึกเสียงเบื้องต้นนะครับผมวิชานี้มันจะเรียนเกี่ยวกับการใช้ไมค์บูมในการอัดเสียงในการถ่ายทำนะครับผมซึ่งเป็นวิชาอีกหนึ่งวิชาที่พี่รู้สึกว่าสนุกดีนะครับผมก็เรียนตั้งแต่การใช้ไมค์บูมการใช้ไมค์ wireless การใช้ไมค์ต่างๆไมค์ต่างๆมีเอฟเฟกต์ยังไงนะครับผมรวมไปถึงการใช้โปรแกรมตัดต่อเสียงด้วยนะครับผมก็จะมีการทำเสียงต่างๆนะครับการพากย์ทับ หนัง footage ที่เราไปถ่ายทำมานะครับอาจารย์เขาก็จะสอนเราทั้งหมดนะครับผมวิชานี้สนุกดีนะฮะแล้วก็จะมีการให้ลองไปถ่ายทำหนังสั้นเล็กๆนะครับผมเป็นหนังสั้น5นาทีนะครับผมเพื่อเอามาเป็นแบบฝึกหัดฝึกฝนเราในทุกๆแบบทุกๆ week นะครับแล้วก็ผลงานที่พี่ทำนะครับผมก็อยู่ในช่องของพี่นะครับผมมีชื่อผลงานว่า The Calling นะครับผมหรือว่าเสียงเรียกนั่นเองครับก็เป็นหนังสั้น5นาทีที่พี่ลงไปสักพักใหญ่ๆใหญ่ๆมากๆแล้วด้วยนะครับผมก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ
เพลง เพลง
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิชาปี2เทอม1นะครับผมเป็นไงแน่นๆจุกๆ <laughs> ทุกวิชาคือแบบจุกๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่เทอม2กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเทอม2ก็มีวิชา8ตัวเหมือนกันนะครับผมภาษาอังกฤษในตัวนี้นะครับเขาก็จะสอนให้เราเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเกี่ยวกับการสื่อสารมากขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> โอเคต่อไปก็คือสถิติประยุกต์นะครับผมสถิติหรือ stat เนี่ยคือเราก็ต้องเรียนอยู่แล้วแล้วเราก็จะมีคำถามเหมือนกันว่าเรียนไปทำไมแต่เรียนไปเถอะครับผมมันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม โดยสถิติอาจารย์เขาก็จะสอนให้เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลเอามาวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์เข้าสูตรจากโปรแกรม Excel นะครับเราเรียน Excel ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ Excel ไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลครับอาจารย์เขาก็จะพาทำพาสอนนะครับผมแล้วก็มีทำรูปเล่มเหมือนเศรษฐศาสตร์เลยก็จะทำรูปเล่มส่งตอนท้ายเทอมนะครับผมซึ่งก็สนุกไหมสนุกแต่ยากโคตรโคตรยากมหายากมหาโคตรยากโคตรจะยากคือสำหรับพี่มันยากแต่สำหรับคนที่อาจเก่ง stat อยู่แล้วอาจจะไม่ยากก็ได้นะครับต่อไปนะครับผมก็คือเทคนิคการนำเสนอครับวิชานี้มันเป็นวิชาที่สอนให้พวกเราเรียนรู้เทคนิคต่างๆก่อนที่เราจะเอาไปพูดนำเสนอนะครับผมเพราะว่าเราเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนาะมันจะมีการที่เราไป present งานค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วในช่วงของแบบจุลนิพนธ์หรือ thesis นะครับเราก็จะมีการ present thesis ก่อนจบนะครับรวมไปถึงจบออกไปในอนาคตเราก็อาจจะต้องใช้การ present ในการทำงานนะครับผมค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับวิชานี้เขาก็จะสอนเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆวิธีการต่างๆการเตรียมตัวก่อนขึ้นไปพูดนะครับผมสนุกดีครับอาจารย์เขาก็จะให้งานเรามานะครับแล้วก็ให้เราไปหาข้อมูลแล้วเอามา present หน้าชั้นเรียนในคาบต่อๆไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรน่ากลัวพวกเราทำได้พี่ทำได้พวกเราทำได้ ไปจริงต่อไปนะครับผมก็คือวิชาการถ่ายภาพนิ่งและภาพยนตร์เบื้องต้นนะครับวิชานี้ต้องบอกเลยว่ามันเรียนเกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักเลยนะครับผมจะไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเดี๋ยวการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะเอาไปสอนในปีหน้านะครับผมก็คือปีตอนปี3นะครับ วิชานี้เขาก็จะให้เราถ่ายภาพนิ่งแต่เป็นภาพที่เล่าเรื่องนะครับผม เราก็จะเรียนรู้ตั้งแต่อุปกรณ์ของกล้องเลยเลนส์กล้องตัวกล้องการตั้งค่ากล้องค่า ISO ค่า shutter speed ค่ารูรับแสงอะไรพวกนี้เราก็จะเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะครับผมในวิชานี้นะครับเขาก็จะมีการสั่งงานให้เราลองไปทำวิชานี้ก็สนุกนะครับผมมันได้คิดงานแล้วก็ได้ลองสร้างสรรค์ผลงานนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะรูปไว้ให้ที่พี่ทำเป็น Final Project นะครับผมก็คือนี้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 6รูปแล้วกันนะครับผม ก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่แนะนำแล้วก็ส่วนใครที่กังวลว่าเฮ้ยฉันไม่มีกล้องฉันจะเรียนได้ไหมคือบอกเลยว่าเรียนได้แน่นอนครับผมการไม่มีอุปกรณ์มหาวิทยาลัยมีอุปกรณ์ให้ยืมนะครับผมก็ยืมอุปกรณ์ของมอได้นะครับผมอย่างที่บอกว่ามันต้องใช้กล้องเรียนใครที่มีกล้องอยู่แล้วมันก็อาจจะดีหน่อยมันก็จะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการทำเรื่องขอ เบิกอุปกรณ์มาใช้เรียนอะไรพวกนี้ครับผมก็สามารถมีกล้องเป็นของตัวเองแต่ใครที่ไม่มีก็สามารถยืมกล้องเพื่อนได้ในการทำงานแต่จะให้สะดวกหน่อยก็ยืมกล้องของมหาวิทยาลัยในการทำงานก็ได้นะครับผมมันได้เหมือนกันเนาะก็มันจะไม่มีปัญหาในการเรียนแน่นอนครับผมต่อมานะครับผมก็คือวิชาการกำกับภาพยนตร์
Okay.
วิชานี้เป็นวิชาที่ใหญ่สุด <laughs> เป็นวิชาที่ใหญ่มากในเทอมนี้ก็คืองานค่อนข้างจะหนักมากๆด้วยวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกไปถ่ายทำภาพยนตร์แล้วเราก็จะได้ทำหนังสั้น15 นาทีเป็นของตัวเอง1เรื่องนะครับผมแต่ปีพี่อ่ะคือเขาให้ทำเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ 3-4 คน1เรื่องอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ทำเดี่ยวได้แต่ปีก่อนหน้าพี่อ่ะเขาให้ทำเดี่ยวทั้งหมดพอปีพี่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นให้ทำเป็นกลุ่มได้ส่วนปีหน้าน้องๆขึ้นมาเรียนอ่ะอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเขาจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนคิดว่าน่าจะทำเป็นกลุ่มเหมือนเดิมได้แหละก็เดี๋ยวลองไปเรียนดูนะครับผมอันนี้ก็คือวิชาบังคับยังไงเราก็ต้องเจออาจารย์เขาก็จะสอนให้พวกเราอะมองภาพในรูปแบบของภาพยนตร์ในรูปแบบของคนที่จะกำกับหนังนะครับผมอาจารย์เขาก็จะสอนเราในเรื่องนี้นะครับก็เราเรียนได้แน่นอนพี่ผ่านมาได้เราก็ผ่านมาได้คตินี้
Okay.
ต่อมาคืออีก3วิชาซึ่งเป็นวิชาเลือกเอกนะครับวิชาเลือกเอก3วิชาวิชาแรกก็คือการเขียนบทภาพยนตร์ครับวิชานี้เป็นวิชาที่เราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มเขียนพล็อตการวางตัวละครวางโครงเรื่องไปจนถึงการเขียน treatment คือคำอธิบายซีนซึ่งเป็นภาษาภาพนะครับก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับการเขียนค่อนข้างเยอะคนที่ชอบเขียนแนะนำวิชานี้พวกเราน่าจะชอบนะครับผมแล้วก็เอาทรีทเมนต์เนี่ยมาพัฒนาเป็น screenplay หรือบทภาพยนตร์นั่นเองคือแบบมันก็สนุกนะครับแต่ว่างานก็ค่อนข้างยากหน่อย <laughs> เพราะว่าแบบพี่ก็โดนยกพล็อตไป3ครั้งนะครับผมกว่าที่จะได้เอามาทำเป็น screenplay คือโดนยกไปเยอะมากนะครับผมวิชานี้ก็สนุก งานง่ายชิลต่อมาคือวิชาที่พี่โคตรชอบในเทอมนี้วิชานี้ก็คือวิชาการแสดงขั้นพื้นฐานนะครับผมโดยส่วนตัวพี่อ่ะพี่ชอบการแสดงอยู่แล้ว พี่ก็เลยรู้สึกว่าวิชานี้มันสนุกดีมันสนุกมากๆสำหรับคนที่เรียนวิชานี้เขาก็จะสอนให้เราเข้าใจถึงตัวละครการอ่านบทและการตีความการเข้าถึงตัวละครหรือ inner ของตัวละครการเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แม่งเป็นเพราะกูเว้ย
ทำไม กูใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันทำไม มันหนักหัวใคร มึงเป็นเชี่ยอะไรวะ กูใช้ชีวิตแบบนี้กูมีความสุขดี กูไม่ได้ต้องการใครเลยเว้ย
มึงต้องการพิมพ์ กูไม่จริง กูเลยอยากคืนพิมพ์ให้มึงเว้ย
คืนเหี้ยอะไรวะ กูก็คนปะวะ กูจะบอกอะไรมึงเอาไว้ให้นะเว้ย ไม่เรื่องเหี้ยๆทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะมึงกำลังจะตายเว้ย มึงพยายามหาข้ออ้าง พยายามหาทุกวิธี ให้มึงมีตัวตนในสายตาทุกคนอีกครั้งอ่ะ มึงคิดดูนะเว้ย มึงกลับไปหาแฟนเก่าอ่ะ เท่ากับว่ามึงกลับไปเปิดแผลเก่าเขาอีกครั้งอ่ะ มึงทำร้ายเขา มึงทำร้ายทุกคนน่ะ มึงแม่งเห็นแก่ตัวเหี้ยๆ
เราก็จะได้เรียนรู้พวกนี้นะครับผมใครที่สนใจงานหน้ากล้องก็สามารถเรียนรู้แล้วเอาไปพัฒนาไปแสดงงานของเราได้ส่วนใครที่แบบอยากเรียนมาเป็นผู้กำกับนู่นนี่นั่นพี่บอกเลยว่าการแสดงมันก็สำคัญนะครับผมคือเราอยู่หลังกล้องแต่เราสามารถมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการแสดงแล้วเอาไปกำกับคนที่อยู่หน้ากล้องหรือนักแสดงคือเราก็จะได้ mood และ feel ภาพด้วยการแสดงของตัวนักแสดงด้วยคือมันก็จะได้หลายอย่างแล้วมันก็เป็นวิชาที่มีประโยชน์นะครับผมกับคนที่จะทำงานหน้ากล้องและหลังกล้องแล้วก็ตลอด4ปีอ่ะมันมีการแสดงเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมเป็นวิชาเดียวที่มีสอนนะครับปีหน้าเราก็จะไม่เจอการแสดงแล้วนะครับผมเอาละครับผมต่อไปนะครับวิชาต่อไปคือวิชาวิจารณ์ภาพยนตร์นะครับผมเป็นวิชาที่พี่เนี่ยไม่ได้ลงเรียนนะครับผมมันเป็นวิชาเลือกเอกแล้วมันเปิด3ตัวมันต้องเลือก2ใน3นะครับผมแล้วพี่ลงไป2ตัวก็คือวิชาเขียนบทภาพยนตร์แล้วก็วิชาการแสดงนะครับทำให้ตัวที่3พี่ก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมแต่ว่าพี่ไปถามเพื่อนๆมาให้แล้วเพื่อนๆที่ลงนะครับผมเขาก็รีวิวมาแล้วเขาก็บอกว่าวิชานี้มันจะคล้ายๆกับทฤษฎีภาพยนตร์แต่ว่ามันจะเรียนลึกกว่าแล้วมันก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ว่าแต่ละมุม
Okay.
หนังเรื่องนี้ใช้มุมกล้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอามาทำการวิจารณ์นะครับผมในรูปแบบของการใช้หลักการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้แบบเราไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกในการวิจารณ์ภาพยนตร์อย่างเดียวนะครับมันก็จะวิจารณ์เกี่ยวกับมุมกล้องต่างๆภาพต่างๆขนาดภาพต่างๆอะไรแบบนี้นะครับวิชานี้เพื่อนบอกว่าก็สนุกดีฮะแล้วก็เราจะได้ดูหนังในวิชาเพื่อที่จะเรียนในคลาสนั้นนะครับผมเราก็จะได้ดูหนังคลาสละ1เรื่องนะครับอย่างน้อยนะครับผมจากปกติเขาก็จะให้เราไปดู
Okay.
3-4 เรื่องเป็นปกตินะครับผมแต่ว่าในคลาสทุกคลาสก็จะมีหนังตัวอย่างมาเปิดให้ดูนะครับผมวิชานี้ก็เรียนไว้ก็ดีครับเผื่อเราเอาไว้วิจารณ์ภาพยนตร์เอาไว้ดูหนังแล้วก็เข้าถึงหนังได้มากขึ้นครับผมงานนะครับผมในคลาสแล้วก็ Final Project อะไรพวกนี้เขาก็จะให้เราเอาหลักการที่เราเรียนมาเนี่ยไปวิจารณ์หนังนะครับผมแล้วก็ส่งนะฮะเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวแต่ละวิชาในปี2นะครับผมเอกฟิล์มแต่ว่า มันยังไม่หมดนะครับผมอย่างที่พี่บอกนะครับว่าเมื่อ น้องๆขึ้นมาเรียนนะครับมันเป็นหลักสูตรใหม่มันจะมีการเพิ่มวิชานะครับวิชาที่ถูกลดไปถูกตัดไปนะครับผมที่พี่เรียนผ่านมาก็คือวิชาการผลิตภาพยนตร์สั้นนะครับผมแล้วก็จะมีวิชาที่เพิ่มขึ้นมานะครับชื่อวิชาว่า Digital Cinema Workflow นะครับผมก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำงานในระบบของดิจิทัลมากขึ้นนะครับผมเรียนตั้งแต่การถ่ายทำไปจนถึงการเรียนรู้ว่าอะไรคือ DCP ครับที่ฉายในโรงหนัง DCP คืออะไรไปลุ้นเอาในคลาสเรียนนะครับผม ก็เราจะ บอกหมดก็ไม่ดีเนาะเราก็เอาไว้ลุ้นกันในคลาสเรียนว่ามันคืออะไรเราไปเรียนรู้นะครับผมกับวิชาที่เขาจะเปิดสอนในปีต่อๆไปนะครับผมสำหรับเด็กที่จะเพิ่งขึ้นมาเนี่ยเพิ่งเลือกเอกกันไปเนี่ยพี่ก็หวังว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเข้ามาศึกษาต่อในเอกฟิล์มนะครับผมหวังว่าจะสนุกแล้วก็
Okay.
แต่ละวิชามันก็มีโครงสร้างของมันนะครับผมหวังว่าแบบเข้าไปเรียนแล้วเราก็เตรียมตัวรับมือเตรียมตัวอดหลับอดนอน <laughs> ก็แบบ สู้ๆครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากที่จะเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมน้องๆทุกคนจะต้องเข้ามา ในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์นะครับผมแล้วปีหนึ่งเราจะได้เรียนคำว่านิเทศเราจะได้เรียนรวมกันไปหมดเลยนะฮะเป็นกลุ่มก้อน การสื่อสารนะครับผมแล้วปี2เราถึงจะมาแยกเอกมันก็จะแบ่งออกเป็น3เอกอีกนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเรียนได้ครับมันก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่พี่แนะนำละกันว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งครับพี่เรียนพี่ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสามารถแล้วก็ได้โอกาสหลายๆอย่างนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าสามารถทักเข้ามาใน Instagram ของพี่ได้นะครับผมก็ Instagram ของพี่ก็มีชื่อว่า sorrapol_tiw นะครับผมก็สามารถมา follow กันมาติดตามกันแล้วก็สามารถ direct message เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ พี่ไม่กัดนะครับผมก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เรารับชมคลิปหน้าแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม เพื่อให้พี่ได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปออกมาเนาะแล้วก็ใครอยากฟังรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและนี่คือรายการบ่นทำไม เย้บ๊ายบายครับน้องๆแล้วก็ยินดีต้อนรับครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ก็แนะนำวิชานี้สนุกครับ